นี่ไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอ้ เอ้า เอ้า
อย่าปากดีเข้าใจปะปากดีก็เป็นศพไปใช้ควาย
ใครปล้นมันกูก็ทืบ รู้จักปะ werewolf อะ รอวันหอน
นะครับ
ว้าว
พี่แม่งโคตรสุดยอด
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไม่ไปเดี๋ยวกูไม่ไปสัตว์ เล่นลิ้นกับกูใช่ไหมเหี้ย เสียดายเซ็ตด้วย หมาป่าครับผมไม่ใช่หมาน้อย เอาเฮ้ย เฮ้ยตั้มเฮ้ยเอา เฮ้ยใครวะเสียงใครวะ เอาเฮ้ย โอ้ย แม่งนี่กูไม่ลงนะไอ้เหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่มึงอ่ะลงแล้วดึงดึงหามว่ามึงไงลูกกันเลย กูไม่ได้เล่นเลยเหี้ยกูไม่เอากูไม่เอาของลงกูไม่เอาของลง ดึงเลยกูไม่เอาของลงดูดิ มาดิ ชอบดึงใช่ปะ
จัดเลยพี่จัดเลย
กูไม่เอาของลง เป็นควยอะไรมากไหมไอ้เหี้ยกูไม่เอาของลงกันทำไมอะชอบดึงใช่ไหมไอ้เหี้ยมึงซับให้กูด้วย มึงไปโป๊กไอ้เหี้ยตั้ม บอกเมื่อกี้กูเอา วี เอส แดงลงไปห้าอัน โป๊กมัน
ครับ
ไอ้เหี้ยมึงมาดูดิใครมาดึงกูเนี่ยมึงเข้าเซิร์ฟมาดิมึงเป็นหัวแอนหัว เป็นแอน
อะไรพี่
มึงมาดูเซิร์ฟดิ เนี่ย
ทำไมอันนี้เซิร์ฟมันเป็นอะไร
มันมันเป็นพ่อมึงมั้งมึงมาดูกูแตก เนี่ยมันตั้งชื่อว่าแอดมินตั้มน่ะ เฮ้ยเฮ้ยใครด่าแม่กูตายโหง เฮ้ยทำไมเขาต้องด่าพ่อแม่วะ โอ้ ไอ้เฮียเอ้ยมึงเป็นแอดมินแต่มึงไม่รู้หีรู้แตกอะไรเลยนะวะ ไม่โง่นะเว้ยเป็นแอดมินโง่โง่ ไม่ดูลูกไม่ดูคน stream ไม่ดูคนในเซิร์ฟไม่ดูเฮียอะไรเลย เจ๊งไม่ใช่ไอ้เฮีย เหมือนเก่งไงไอ้เฮียทำเป็นแบบเอ้ยเออไม่ดึงน้องรีไปยิงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ หนูกูเตะหน้าด้วยกูบอกไว้เลยกูไม่ชอบจบปะ กูคำไหนคำนั้น
ทำไมพี่มาลีแจกจังวะ
มึงมาดูดิตั้ม
เว้ย เว้ยลงไปตายตายตายเอาตายเอารัวๆเลย เหี้ยผมงงกับพี่ไปหมด แล้วว่ะ
โอ้แล้วแต่เองจะคิดแล้วกันแม่มึงมึงมึงไม่ดูเซิร์ฟอ่ะ
เล่นโง่ๆไอ้เหี้ย เล่นควายๆนะมึงอ่ะมาลีเล่นให้มันดีๆหน่อยกว่านี้เลยวะ พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
อืม อืม พวกกดสตรีกูทีกูแบนแค่นั้นแหละ
โอเคพี่
ถ้ามึงยังไม่ซับเซตกูนะ
โอเคซับซับ
มึงดูมีคนมาแกล้งกูเนี่ย
นี่ไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอ้ เอ้า เอ้า
อย่าปากดีเข้าใจปะปากดีก็เป็นศพไปใช้ควาย
User in your channel disconnected from the server.
ใครปลดมันกูก็ทืบ ใครปลดไอ้อุ้ย กูขอสาบาน ถ้าใครปลดไอ้เฮียตั้มออกจาก ที เอส สามนะ หรือว่ามันมาเหยียบ ที เอส สามกูอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวมึงรู้ กูจะพลิกแผ่นดินหาแม่งเลย กูจะปิดโลกอ่ะเข้าหากันอะ อยู่ไหนอ่ะ กูเสียดายเซตจบปะ และไอ้เด็กเฮียมันจะเงียบอีกนานไหม กูถาม เอ้า
ครับ
กูให้มึงไปหาที่อยู่ไอ้เฮียตั้มมากูให้ไปหาที่อยู่ไอ้เฮียตั้มมา มึงจะตอบไม่ตอบ
พี่เฟรมบอกว่าอยู่รถไฟอะไรสักอย่างเนี่ยพี่
ใจล้มๆ ใจล้มๆครับเทพเจ้ามึงอย่าให้กูใจล้มๆหรอมึงดูดิกูเสียเซตไปกี่เซตแล้ว น้องน้องให้ตาดู
ใจร่มร่ม
มันดึงกูไปยิงดึงกูไปยิง
เทพเจ้ามีสุขนะจุ๊บหม่ำ
ดึงกูไปยิงยิงยิงกูเนี่ย
นะแหม่มด้วยครับมีความสุขมากมาก
มึงเติมไปพันหนึ่งดิแล้วมึงกูดูดิกูกูจะขอกูต้องพูดแทบจะกราบส้นตีนมันเนี่ยเซตอะ
แหม่ม
เหมือนเก่งอะ เฮ้ย มึงรวยขนาดนั้นเลยเหรอวะ กูถามดิวันนี้มึงหมดกับกูไปกี่พันละ ไม่เป็นมาเป็น วี ไอ พี กูอะมาขอกราบส้นตีนกูน่ะ
โจ๊กหมาล่ามีไรทักเฟซมาครับอยากหนึ่งถึงหนึ่งด้วยอะครับกิจกรรมแจกของแน่จริงมาหนึ่งถึงหนึ่งกับกูแหม่มแหม่ม
มากราบส้นตีนกู มาดิครับเหมือนเก่งอ่ะ
แหม่ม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 
เออเจริญนะเซิร์มอ่ะขอให้เจ๊งขอให้เซิร์ฟเจ๊งขอให้เซิร์ฟจิ้มหายขอให้เซิร์ฟเจ๊ง ขอให้เซิร์ฟจิ้มหายขอให้เซิร์ฟเจ๊งขอให้เซิร์ฟจิ้มหายเซิร์ฟเจ๊งใส่สัตว์ไอ้เหี้ย
Channel.
เหมือนเก่ง เดี๋ยวกูตายตัวนี้นะโทรศัพท์เครื่องนี้หน้าจอแตก กูบอกไว้เลยลองดูดิ กูเซ็ตดีๆลงนะถ้าแกล้งกูอีกทีนะมึงกับกูขาดกันตรงนี้แหละตั้ม อืมลองดูแล้วกัน อย่าคิดว่ากูไม่กล้า อย่าคิดว่าตัวเองเก่งเป็นแค่แอดมินอะ กูเคยเป็นมาก่อนแอดมินอะกูบอกไว้เลย สมัยสมัยยี่สิบปีที่แล้วกูก็เคยเป็นแอดมินมาแต่กูยังไม่รู้ ไม่ใช่เพิ่งเห่อะเป็นแอดมินแล้วไล่ยิงคนมั่ว
พี่เป็นแอดมินเซิร์ฟอะไรพี่
หยาม
โอ้
มึงจะโอ้ทำเฮี้ยมึงจะถามเฮี้ยอะไรเวลากู ลงเนี่ย
User in your channel timed out.
มาเฮฟเว่น ถ้ากูยิงไม่ได้สักตัวหน้าจอกูแตกแค่นั้นแหละโทรศัพท์อะ ถ้ากูยิงได้สักตัวหนึ่งขึ้นไปหน้าจอจะไม่แตก เฮ้ยเป็นมาอีกแล้วว่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ยแม่งแม่งแม่งเหมือนเก่งนะเว้ย น้องน้องน้องมาดูดูน้องมาดูพี่ไว้น้อง น้องมาดูพี่ไว้น้อง
ครับ
ดูพี่ดูดูพี่บอกพี่มาลีเก่งพูดดิว่าพี่มาลีไปไหน
ไอพี่มาลีหายไปไหนวะ หายลึกลับเลย
ทันยัง ไอ้เหี้ยตัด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 
ไอ้โง่ไอ้ควาย
แตกแตกแตกน้องแตก เฮ้ย thank you very much thank you very much อีโค วี สองเซิร์ฟยี่สิบลงมาเลย เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยไอ้ตั้มเกิดตรงผม
เออ มึงเรียกอะไร
เลขสองพี่ ปิดแล้วครับ
เอาเฮ้ยตั้มมึงจะดึงทำไมอะ ทุกคนฟังไว้
ครับ
ว่าไง
เฮ้ยพี่เฟรมก็มายิงพี่
อะไรนะ
พี่เฟรมก็มา
เฮ้ยมึงเงียบก่อนดิ อะไรนะ เฮ้ย เอา อะไรของมึงวะเฮ้ย โอ้ย เหมือนเก่งไงเฮียทำเป็นแบบโอ้เหมือนเก่งไงเฮียมึงจะดึงมายิงทำไมวะ โอ้ย ควยเอ้ย ปืนหมดละ เอ้ยมันมันไม่สมควรนะเว้ยเป็นแอดมินอย่างเงี้ยมันไม่สมควรหรอกจริงไปเซิร์ฟไหนอะ ไม่สมควรทำอย่างนี้หรอก
ใช่
แอดมินเร็วๆเท่านั้นแหละที่จะทำได้อะเหมือนเก่งอะ อยากเก่งไม่เห็นต้องสร้างไงเออทำไมไม่ทำไมไม่เอาไม่ไม่สร้างตัวละครมายิงกับกูอะ อืม
ชอบแกล้งแต่คนอื่นหน้าหี
เหมือนเก่งไอ้เหี้ยมึงลองปรับตัวเด็กให้กูดิให้กูเปิดเลือดแสนเนี่ยมามายิงกับกู
จริงๆก็เอาตัวเดียวมาหนึ่งหนึ่งกันเลย
กูไม่อยากเก่งแค่ในเกมหรอกกูอยากเก่งนอกเกม มัดมือกันไปเลย เอาปะมัดมือกันเลยปะ แค่นั้นแหละ เหี้ย มึงจะเอากูไม่ไรเด็กเหี้ยในคนในแคนอะ
ไม่กล้าครับ
เฮ็ดไม่ พูดเหมือนอยากมีอะกูว่างั้นนะ เหมือนกูเป็นไก่ในหนามรบเลยเหี้ย เหี้ยกูเริ่มตัวสั่นแล้วเนี่ย เอ้า เอาดิทันเอาดิ เอาดิ แอดมินหน้าหีอย่างมึงอะเอาดิ เอาดิ ทันกลัวเหอะทันกลัวดิ อืม พรุ่งนี้นะไอ้ตั้มมึงกับกู ขาดกันตั้งแต่ตรงนี้ กูจะบอกให้นะแอดมินคนไหนยังไม่มีใครกล้าทำกูอย่างนี้เลย มีมึงคนแรกเลยไอไอแอดมินเซิร์ฟเบบี้อ่ะ นะ อย่าให้กูเจองานเกม รอบหน้ากูไม่ไว้หน้ามึงแน่ เอางี้ก่อนก่อนไปขอเพลงเพลงหนึ่งเอา เพลงฝากเพลง
เล่นให้คนโดเนทมา
ฝาก อ่าฝากคนถึงคน donate เอ้ย
สามพันบาท
เอ้ยกูพิมพ์โอ้ยเหี้ยที่กูหลอน โอ้ยไปเขียนเขียนว่าไก่ ไอ้เหี้ยเอ้ย หลอนไอ้สัตว์
จัดมา
นี่ ไปนะ ฝากถึงมันด้วยนะ